กราบสวัสดีทุกท่านด้วยเหมือนเดิมนะครับ สวันนี้โดยคุณกากาเดี๋ยว อันนี้เข้าสู่เรื่องที่แบบเป็นเรื่อง ก็คือทำไมผม ไม่ได้พิมพ์คำว่าไม้โทก็ผมเขียนไม้โทไม่ได้ ใช่ ความจริงมันต้องระบบถ้ำ แต่ผมไม่เขียนไม้โทไม่ได้ <laughs> ไม่รู้ว่าถ้าเกิดจะลงคลิปใน YouTube นี่เป็นแบบ จะเขียนไม้โทได้ไหมวะ มาเรามาเริ่มประวัติกันเลยดีกว่า ด่านแปดหรือระบบถ้ำ ความยากในการเอาตัวรอดระดับ 5 ไม่ปลอดภัย ไม่มั่นคง จำนวน entity ขนาดกลาง ไม่แน่ใจนะ ด่านนี้ มีการสำรวจอยู่ มีการสำรวจยังอยู่ ยัง แล้วก็ในด่านนี้อันตรายเป็นอย่างมาก รวมถึงพวกแมงมุมที่อาศัยอยู่ในด่านนี้ ไม่สามารถเดาได้ว่าด่านนี้มันยาวเท่าไหร่ แต่ว่าก็ยาวมากๆ ยาวแล้วก็กว้างขวางเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับด่าน7ที่มีสัตว์ประหลาดอยู่ในนั้น แล้วก็ ด่านนี้จะมีแมงมุมเยอะกว่าปกตินะครับ แมงมุมนั้นบางตัวจะไม่มีพิษ ตัวเล็กไม่มีพิษ ส่วน แมงมุมราชินีนั้นจะมีพิษเป็นอย่างมาก แล้วเมื่อโดนกัดเท่าไหร่ก็โดนตายเท่านั้น ในการสำรวจนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่าคนนั้นจะ สำรวจได้ เยอะที่สุด เพราะว่ามันไม่สามารถไปถึงไหนก็ได้ มันมืดมาก และยังมีน้ำหิน น้ำของ ไอ้นี่ เขาเรียกว่าน้ำของถ้ำ หยดลงมาใส่พวกคนเขา อยู่บ่อยๆ จึงคาดเดาได้ว่า ข้างนอกของด่าน8นั้นอาจจะมีฝนตกอยู่ แล้วก็น้ำค้างที่อยู่ด้วย ทางเข้ากับทางออก ทางเข้านั้นสามารถเข้ามาจากด่าน7ด้วยการ ว่ายลงไปเรื่อยๆจนเจอรู แล้วก็เข้าไปในนั้นได้ แล้วก็ทางออก อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทางเข้ามันมีอีกไหม คือแบบผม ตอนนั้นไฟดับ แต่ไม่ใช่ดิตอนนั้นเน็ตบั๊ก เน็ตผมมันบั๊กอยู่ นิดนึง นั่นแหละจะทำให้แบบเปลี่ยนไปมั่วเลย ทางออกเราสามารถ เจอประตูจากการที่เรานั้น เดินไปจนถึงประตู เมื่อเปิดประตูนั้นเราจะไปถึงด่าน9ทันที เออลืมบอกมันสามารถเข้ามาจากด่าน9ด้วยนะ ก็คือมันจะมีถ้ำอยู่ แหละไม่ใช่ว่ากลับไปแผนเดิม ด่าน8ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย